มื้อนี้ Laksamon ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัดหนองปลาขาวจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อ มากับญาติเนาะกับหลานชายผู้หนึ่งเนาะค่ะ
เอาไป
คือหลานชายอยากมาเบิ่งปลาเนาะก็เลยพามาเพิ่นบอกว่าอยากมาให้อาหารปลา ก็เลยพามาเนาะค่ะ วัดหนองปลาขาวเพิ่นก็จะมีสัตว์ต่างๆเนาะอยู่ในนี้อาจจะบ่หลายเนาะค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะเน้นปลาเนาะให้อาหารปลา นี่ค่ะ บริเวณรอบๆวัดหนองปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนท่านใดเด้อค่ะ มาหนองบัวลำภูก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ Laksamon ก็เดินไปซื้ออาหารปลาเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะ เอาอาหารปลามาให้ปลานะคะ ก็จะมีปลาตะเพียน แล้วก็ปลาดุกเนาะค่ะ แล้วก็ปลาอื่นๆเนาะค่ะบ่รู้ว่ามีปลาหยังแหน่ นี่ก็คือสะพานเนาะเพิ่นมีศาลากลางน้ำเด้อพี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้ เบิ่งรอบๆบรรยากาศดีค่ะ ปลามีแต่โตใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาให้อาหารปลากันเด้อพี่น้องถ้ามาเที่ยวหนองบัวลำภู ตอนนี้หลานชายกำลังให้อาหารปลาอยู่เนาะค่ะ นี่ก็มีนกพิราบเนาะค่ะ นกพิราบเพิ่นก็คุ้นเคยกับ
สิไปหาให้มันเบิ่งดู
คนที่เขามาเที่ยวเนาะ
เอาเม็ดตัว
หลานชายย่างไปได้ก็ย่างไปนำ
มันกินเม็ดแหม
เพราะว่าหลานชายถืออาหารเม็ดเนาะแล้วก็มีขนมปัง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งดูปลาหลายหลายสะอ่อนคัก โตใหญ่คักแน่เด้อค่ะพี่น้อง
เออนั่นล่ะไปไปย่างไป
เบิ่งนำกันเด้อว่ามีปลาอีหยังแหน่
ย่างไป ย่างไปมันบ่กัดดอก
นกพิราบก็บ่ย้านคนเด้อค่ะ
นก
เพราะว่าเขาคุ้นเคยแล้วเนาะเขาคุ้นเคย
มันบ่ดอก
ตอนนี้หลานชายกำลังจะไปศาลากลางน้ำเนาะค่ะ ไปให้อาหารปลาอยู่ ศาลากลางน้ำ เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาให้อาหารปลาเนาะก็เลยพามา นี่ค่ะ ย่างไปแล้วนะคะ มาค่ะตามกันมาเนาะมาให้อาหารปลานำกันเด้อพี่น้อง นี่จ้า ปลามีแต่โตใหญ่ๆสะอ่อนค่ะค่ะพี่น้องสะอ่อนค่ะ โดนแล้วค่ะบ่ได้มาเนาะ หลานชายเอาขนมปังเนาะค่ะให้ปลา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆเด้อค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าจะ
ค่อยๆให้มัน เดี๋ยวมันเหมิดไว้
มี นักท่องเที่ยวหรือ นักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยวกัน เพราะว่าวัดนี้เนาะค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ มีสัตว์ต่างๆให้เราได้เบิ่งเนาะค่ะ อาจจะมีบ่หลายเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นปลาหลายเนาะ ที่คนที่เขามาเนาะค่ะ เพิ่นก็ จะมาให้อาหารปลาซะมากกว่าเนาะค่ะ แล้วก็มาทำบุญทั่วไปเนาะค่ะ เนี่ยตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เบิ่งดูลอยมาตัวบักใหญ่เลย ปลาดุกเด้อค่ะพี่น้องปลาดุก เดี๋ยว Laksamon ก็จะพา เดินเบิ่งรอบๆบริเวณวัดเนาะจ้ะ ไปค่ะ ไปย่างเบิ่งบริเวณรอบๆวัดนำกันเนาะว่าข้างในวัดนี่มีอิหยังแหน่เนาะจ้ะ
กาแฟอันหนึ่ง
ไปกันจ้า
กินจับหน่อยเลย บ่นี่มันเป็น
ได้ๆเอ้าเออหม้องนี้มันไปไสกิ้งก่า
เออ มันเป็นกิ้งก่ามันเป็นตู้กิน
เออ กิ้งก่าหาย
เออ หายไปไหนวะ กินยัง
คิงคอง
โอ้
จระเข้
แรปเตอร์
ได้แรปเตอร์
นั่นไง โอ้อันนี้
โอ้ตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดหยังนี่เด้ป่าดอกไม้เพิ่นสิเฮ็ดป่าดอกไม้ตัวนี้
ฉันจำได้โอ้โหนกกระจอกเทศ นี่ของแท้เลย ใช่นี่ของแท้แล้วลูกป่านฉันยังงง นกกระจอก
เด็กน้อยมาเที่ยวตื่นเต้น
มันเป็น
ตื่นเต้น
กินยาในตัวนี่เหยียบปวด
เอ้ยมีนกกระจอกเทศ
ทายทิ้งเขา
นี่นะ Hello how are you หันหน้ามาพี่แน่หั่นตัว อย่าหันก้น อันนี้นกหยังล่ะนี่ <laughs> แต่ก่อนเป็นชิงช้าแม่นบ่ ชิงช้ามันอันนี้แล้ว
เสียเลยตัว
ปุ่นเด็ดเต่า เอานกเป็ดหาย
โตใหญ่ๆอันนี้คิมเคยครับ
โอ้อึ่ง นั่น คำว่าอึ่งอ่ะมีนกทักเลย จับอึ่งจับอึ่ง จับอึ่งแล้ว
ขี่ได้วะเนี่ย ต้องขี่
ฮะ
ได้ลื่น
เด็กน้อยขี่อึ่ง
ลื่น ได้ลื่น
<laughs>
จะถลายตกอยู่แล้วไว้
โอ
ผม้หมดไงเลย มาถ่ายเต่าเห็นโคตรคือ
โอ้เงาะป่า
เบิ่งหน้าเต่า
อุ้ยอันนี้เป็นเฮ็ดไม้เกวียนตัวนี้ เกวียน
จำได้บางมีมันมีตะขาบอยู่กับแม่ปองนั่นเด็ก
เออมัน
อันนี้เขาสามไม่ลาปีอะ
กำลังต่อสู้กัน อุ้ยนกยุง นกยุง
อะไรที่ว่าว ลองถ่าย
อุ้ยนกยุงสีขาว ทายทายเออ
ให้พ่อเอ๊ะถ่ายให้
นี่นกยุงสีขาว คือบ่ล่ำมือนี่ ทำไมไม่ลำเนาะตัวนี้ ไม่ลำแพนเลย
ให้พ่อเอ๊ะถ่ายให้
นั่นดิ
เฮ้ยบอยยังถ่ายรูปอยู่ บอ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 จะถ่าย
<laughs>
ไม่ได้
อุ้ยนี่ลำแพนแล้วโอ้สวยสวยสวย นกตัวนี้ลำแพนแล้ว มื้อนี้พาเด็กน้อยเนาะค่ะ มาวัดหนองปลาขาวเนาะอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู เด็กน้อยกำลังตื่นเต้นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งอันนกยูงลำแพนเนาะค่ะ หน่อยนักหน่อยหนาเด้อพี่น้องเด้อที่สิเห็นนกยูงลำแพน โอ้ยหันหน้ามาให้แน่ หันมาทางพี่ดู สวยค่ะ สวยนี่ลำแพนแล้ว เอาลำทางนี้แน่นะทางนี้แน่ มาทางนี้ เป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ สวนสัตว์เล็กๆ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ วัดหนองปลาขาว ตรงนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศเนาะค่ะ นี่ค่ะ พยายามที่จะเดินมาข้างหน้าของนกยูงเนาะค่ะ นกยูงลำแพน สวยมากค่ะ น้อยนักน้อยหนาเด้อพี่น้องที่จะเห็นค่ะ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนี่ เสียงเนาะ เสียงนกยูงฮ้องเนาะ นี่จ้า มื้อนี้มาวัดหนองปลาขาวเนาะค่ะ ข้างบนเป็นกระรอกนะคะ จ้า คลิปนี้นะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะค่ะ คลิปนี้ Laksamon ก็ขอบายบายจากเพื่อนๆเนาะ คลิปหน้าเฮามาเจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ไปด่วนมาถ่ายบนนี้มันยืนให้ถ่ายอยู่น่ะ เร็วๆ นกกระจอกเทศ
ลำแพน
โอ้โห ไม่ด่วนมากจ้ะ
เห็นบ่ เอา
ไปด่วนถ่ายมันหันหน้าให้ถ่ายแหละ ถ้าคุณ มันหันหน้าให้ถ่ายเลยน่ะ มันหันหน้าให้ถ่ายเลย นี่กระรอกแบบนี้ขึ้นถ่ายแล้ว
มันกำลังเต้นให้เบิ่งพุ้น
มันยืนให้ถ่ายเลย มันอยากลงติ๊กต็อกมั้ง
มันอยากลงติ๊กต็อก
ว้าว
อวยหน้ามา อวยหน้ามา ให้แต่ข้างหลังแท้ อวยหน้ามา อวยหน้ามาพี้ ให้แต่ดาก ให้แต่ทางดากไว้ล่ะ
ชิมมาขายมัน มันหันหน้าให้ชิมขาย
โอ้ ทางพี้มีเสือ แต่ก่อนมันเป็นไอ้จระเข้ บ่ มันกินหญ้า
กินหญ้า
เออ นั่นดิ
แล้วมีหญ้าวะ
นั่นดิ มันกินอยู่ มันต้องเป็นผักบุ้ง กรงกระต่าย กระต่ายกับหนู กรงกระต่ายกับหนู
ชิมแยกบ่ออกเลยว่าอันใดกระต่าย
เอากระต่าย
ว่าหั่น มันก็โขห่มนี่ สิเป้ามีเอาโขห่มนี่
โอ้ ควายงาม มึงดู ตัวบักใหญ่เลย พุ้น มายืนโชว์แน่นอ
ครับ
อ้าว นั่งอยู่พุ้น พ่อเอะ นั่งอยู่หั่นดิ
อยู่ใด
นั่งอยู่หม่องเก่าหั่นเด้